ตาเหลือกแก้มป่องด้วยฮะ สาวๆใครกระเด็นมาด้านหน้าดีเจเก็บใส่กล่องกลับบางปะกงเลยนะ ในชั่วโมงนี้นะครับเรามีงานเราขออนุญาตนะครับมาถึงบรรยากาศสดๆตรงนี้หน่อยแล้วกันเลยครับ เพื่อโชว์สู่โซเชียลเน็ตเวิร์กครับ โชว์ และนี่คือสุดยอดทีมงานอลังการงานสร้างครับการแนวหน้าของประเทศไทยทีมงาน Chaivadee Transervice ฮะ บริหารงานโดยคุณพี่เบนของเราฮะ สาวๆจ๋าชั่วโมงนี้คนไหนหน้าตาดีส่งเสียงดังๆหน่อยได้ไหม รวมทั้งการทำงานบรรยากาศสดๆอย่างนี้ครับกับทีมงานดีเจครับกับผมดีเจชอดาวกระโทกครับ โฆษณาหน่อยโฆษณาหน่อย จะออกสื่อแล้ว ด้านหลังว่าไง เราสวยเสื้อขาวว่าไงแล้ว